สวัสดีครับพี่น้องนะฮะ สวัสดีครับ มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะมาแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ตะไคร้ให้ชิมนะครับ นี่เป็นเห็ดน้ำหมักหรือว่าเป็นเห็ดแลงอะไรอย่างนี้นะครับ น้องดูนะครับ เห็ดน้ำหมัก เห็ดแลง มนจะ อันนี้ လွင်ႈလႆႈၼေႃႇမႆႉမႃးၼႆႉ ၵဝ်တၶႆႈမႃးဢိတ်းၼႆမႃး။
လႆႈ ၵေႃႈ ၶႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉလႄႈ။
ၶႃႈႁွမ် ၼႆႉႁႃႉ เดี๋ยวให้ปังไปเอาข้าวหอมมาแล้วเอาตะไคร้ แล้วก็จะมาแกงเห็ดร้อนๆ กินนำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันว่ามนจะทำยังไงนะฮะ อันนี้มนก็ต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ กินเห็ด อันนี้กินแล้วบำรุงร่างกายนะครับ บำรุงร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญมันก็อร่อย แล้วก็มันจะหวานมากๆ มันเป็นเห็ดหน้าแล้งนะครับ ผู้เลี้ยงมัน ป่าไม้ต้องอุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กินเห็ดตอนนี้นะครับ เพราะว่าป่าไม้มันยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะครับ แล้วก็มีความชุ่มชื่นอยู่ แล้วก็เห็ดมันยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็มนก็เลยเอามานะครับ วันนี้ เราดีใจมากเลยกินเห็ดหน้าแล้งนะคะ เรามาพบกันตอนกินนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะใส่ฟักทองอ่อนนิดนึง แล้วก็น้ำเต้าอ่อน แล้วก็จะมีปูลองที่มนลองด้วยนะครับ ใส่กับปูลองด้วย แล้วก็เห็ดมนก็ล้างเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รอให้น้ำมันเดือดก่อน แล้วมนก็ค่อยเอาเห็ดลงไป แล้วก็พร้อมจะรับประทานเลยครับ แล้วเรามาหั่นฟักกันก่อน เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฟัก อันนี้คือน้ำเต้า แล้วก็อันนี้ก็คือฟักทองน้อย แน่ฮะ เดี๋ยวมนก็อธิบายว่าใส่อันนู้นอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มนก็มาพบกันตอนกินดีกว่า นี่เรื่องขลังก็ไปอาบน้ำที่บ่อมานะฮะ ผู้เดียวนะแรงน้ำมนก็มานิดเดียวก็ไม่พออาบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาเลยครับ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะฮะ ปูลองนะฮะ ปูลองตัวโอเลย แล้วก็ตัวเล็กก็ใส่เข้าไปด้วย ปูลองของมนก็คือจะมีอันนี้นะฮะ ข้างในที่มนบอกว่าอร่อยอ่ะ จะมีอันนี้ของมันด้วยนะครับ นี่ แบ่งกันคนละนิดกับน้องดืนเลย เพราะว่าอันนี้มันคืออร่อยที่สุดเลย มันคือเป็นไข่ของมันหรือเป็นมันของมันนะครับ นี่ ลองซดดูก่อน อร่อย อร่อย แกงเห็ดเผ็ดร้อน ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ อันนี้ยังเป็นปูลอง ลองได้ 15 วัน <laughs> ก็กินนะครับ หิว นี่ครับ เธอหน่อไม้หวานหุ้นไฟด้วย เผ็ด หอมตะไคร้แล้วก็หอมใบแมงลักนะครับ ยังมาลืมใส่แท่งหวานแล้วก็ มันก็นะก็มันบลัดอ่ะ แซ่บ มันจะลองเกลือแล้วก็ลองน้ำปลา มันหอมหอมหอมมากๆ ค่ะ เนื้อปูล้วนๆ กินกันสองพี่น้องเลยครับ น้องลินเขาไปโรงเรียนทุกวันนะครับ นอกจากว่าวันเสาร์อาทิตย์ รู้สึกหยุดวันอาทิตย์วันเดียวอะ วันเสาร์ไม่หยุด ใครโคบ้าง ปูกำลังอร่อยนะครับ ยังไม่เค็มมาก ช่วงนี้วันมนก็บางคนที่เขามีนาเขาก็กำลังเอาข้าวขึ้นเล้านะฮะ ส่วนมนไม่มีนา มนก็ตัดฟืนกันเยอะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาอะ เขาก็จะเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จ แล้วเขาจะตัดฟืนกัน เพราะว่าต้องใช้ฟืนจำนวนมาก เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนประเทศไทยเนาะ ตอนกลางวันเหมือนน้องเดือนหอจะไปเรียนภาษาพม่า แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษตอนกลางคืน น้องเดือนหอก็จะไปเรียนหนังสือไทยใหญ่นะฮะ แต่ว่าหนังสือไทยใหญ่ก็พออ่านออกเขียนได้แล้ว แต่ว่าต้องซ้ำนิดนึงนะครับ หนังสือท้องถิ่นของบ้านมนอะ เนยอ่อนอีกเนี่ยอร่อยนะ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ทำไมมนใส่พริกเขียวอ่ะ มนไม่ได้ใส่พริกแดง เพราะมันไม่มีนะฮะ มันไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่เลยพริกแดง ฟักทองอ่อนด้วย หมามันก็หิวแล้ว เพราะบางคนเขาบอกว่า ทำไมมนต้องกินข้าวเร็วผิดปกตินะ บางที่กลัวคนอื่นเขาแย่งกิน หรือว่ากลัวตัวเองไม่ได้กินเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะว่ามนเป็นคนที่กินข้าวเร็วอยู่แล้วนะครับ ปกติอะ เพราะคนเรากินข้าวแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ให้หมา โอเคครับ มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่ามนอิ่มแล้ว น้องเดือนยังไม่อิ่มนะครับ ให้น้องเดือนเขากินต่อ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามนะครับ เพราะว่ามนเองในแฟนเพจเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่ามนเข้าเฟซบุ๊กไม่ได้นะฮะ ก็ขอโทษขออภัยนะ ในแฟนคลับในเฟซบุ๊กด้วยนะครับ ในยูทูบก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอโทษที่ติดตามในแฟนเพจชีวิตคนไตต่างแดนด้วยนะครับ แต่ว่ามนก็ เขาก็บอกว่าจะระงับไป 1 เดือนนะฮะ ถ้าเกิดว่ารอ 1 เดือนแล้วเขายังไม่เปิด แต่ว่ามนก็จะสร้างเพจใหม่หรือว่าเฟซใหม่นะครับ ถ้าเข้าได้ก็ แต่ว่าเพจน่าจะได้อยู่นะครับ มนต้องขอโทษจริงๆ นะครับ แล้วก็น่าเสียดายจริงๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง ทางเฟซบุ๊กและทางยูทูบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ